อีกหนึ่งหนุ่มที่จะมาทำให้รายการของเรามีสีสันตลอดเวลาเหมือนกันเพราะเราจะลุ้นว่าเอ๊ะสัปดาห์นี้นะเขาจะมา
อะไรอ่ะ
DIY อะไรให้เราได้ดูกัน
เขาจะมาจัดรายการหรือเปล่านะ
วันหมายอันนั้นเธอค่ะ
อ๋ออ๋อเหรอ
จะมาจัดรายการหรือเปล่าไหม
มามามาอยู่แล้ว
อันนั้นเธอแต่หนุ่มดิวเขามาอยู่แล้วทุกพุธพฤหัส
ครับผม
ค่ะ
วันนี้ไปเก็บขวดน้ำมาให้หมดเลย
อืม
ที่เราแบบกินน้ำหมดแล้ว
เอาแล้วเขาจะขาย
อ่า
เราจะไปขายกันค่ะไม่ใช่หนุ่มดิวจะมา
อะไร
DIY ขวดน้ำจากที่เราเหลือ
อืม
ค่ะ
จะเป็นอะไรไปชมกันเลย
สุดยอด
ยัง
ครับผมวันนี้เนี่ยเราจะมาทำของเหลือใช้นะครับผมให้เกิดประโยชน์นั่นคือการรีไซเคิลนั่นเองสิ่งที่เราจะนำมาทำเป็น ตัววัตถุหลักในวันนี้ครับผมก็คือนี่เลยครับ ขวดพลาสติกนะครับผมจะนำมาทำ ไม้กวาดครับผมสงสัยใช่ไหมว่าไม้กวาดจากขวดพลาสติกเนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะฮะเรามาดูกันเลยครับผมไปสิ่งที่ต้องเตรียมอย่างแรกเลยก็คือขวดพลาสติกแบบนี้นะครับผมต่อไปที่ต้องเตรียมก็คือนี่ท่อ พี วี ซี ครับ ตัดขนาดมาพอประมาณให้เราสามารถจับเป็นด้ามไม้กวาดได้นะฮะเรามาทำด้ามไม้กวาดกันสิ่งต่อไป นี่ลวดครับผมลวดเสร็จปุ๊บ ค้อนกับตะปูครับ ครีมหนีบลวดด้วยนะ และ นี่ครับ กรรไกรครับผมเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกนะครับผมเราก็จะ นี่นำขวดพลาสติกอย่างนี้นะครับผมมาตัดนะฮะเอาช่วงท้ายขวดเนี่ยออกไป ต่อไปที่เราต้องทำก็คือเราจะตัดอย่างนี้นะครับ ตัดไปจนถึงมุมโค้งของคอขวดตรงนี้นะครับ ด้านบนตรงนี้นี่เห็นไหม ตัดสุดแค่นี้ ตัดอย่างนี้ให้มันเป็นฝอยๆ ตัดเป็นชิ้นส่วนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอามาตัด คอขวดออกตรงนี้นะ ได้เป็นแบบนี้นะครับชิ้นส่วนอย่างนี้ ตัดคอขวดออกแบบนี้นะฮะแล้วก็เอามาประกบกันใส่เข้าไป กับอันนี้ก็คือต้องมีอันหนึ่งที่ไม่ตัดนะครับผมเพื่อว่าเราจะสวมด้ามไม้กวาดเข้าไปใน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  ปากขวด แต่ว่า อีกสองอันที่เหลือตัดนะครับผมจริงจริงๆแล้วเนี่ยจะทำมากกว่าสองอันก็ได้นะถ้าเกิดอยากให้เจ้าตัว ส่วนผู้ของไม้กวาดเนี่ยมันหนาขึ้นนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็เอามาสวมแล้วก็อันนี้เนี่ยถ้าเกิดขวดไม่เท่ากันนะครับผมก็ ใช้วิธีการดัดให้มันแบนๆอย่างนี้เพราะว่าไม้กวาดเนี่ยต้องแบนอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมจะมาสตาร์ฟให้มันเป็น ลักษณะเหมือนไม้กวาดแบบนี้ก็คือทำให้มันแบนแบบนี้โดยการที่ผมจะเอาลวด มา ร้อยนะครับ แต่ว่าลวดเนี่ยมันจะทะลุเข้าไปยากผมก็จะเอาลวดลนไฟ เอาลวดขึงแล้วได้เป็นไม้กวาดแบนๆแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะเอา ท่อ พี วี ซี นี่นะครับผมที่ขนาดพอดีกับฝาขวดเนี่ยใหญ่กว่านิดนึงก็ได้เดี๋ยวเอาไฟลนนิดหน่อยนะครับผมให้มันพอดีกับฝาขวดแล้วก็ยัดใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ดันให้แน่นที่สุด นี่ครับเราก็ได้ไม้กวาดแบบนี้แล้วแต่งั้นเดี๋ยวเราลองกวาดดูดีกว่าว่ากวาดได้ไหม เฮ้ย กวาดได้กวาดได้กวาดได้อันนี้เหมาะกับการ กวาดลานบ้านนะครับผมใช้แทนไม้กวาดทางมะพร้าวได้เลยนะฮะเป็นไม้กวาดหยากไย่ก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าไอ้ตัวเจ้าไม้กวาดขนมันน้อยไปนะครับผมสามารถเพิ่มได้นะเพิ่มเป็นขวดน้ำสัก สี่ห้าชั้นก็ได้นะครับมันก็จะฟูกว่านี้นะมันจะบานกว่านี้นะครับโอเค อันนี้มาตกแต่งกันดีกว่าเดี๋ยวไม้กวาดของเราจะไม่สวยงาม เสร็จแล้วครับผมไม้กวาดจากขวดพลาสติกนะครับผมเน่ สามารถกวาดได้จริงๆด้วยนะนะนี่อย่างนี้ นี่ ครับผมจำไว้เลยนะครับผมทุกอย่างรอบตัวคุณเนี่ยสามารถสร้างสรรค์ได้แค่คุณมีไอเดียครับผมไปกวาดบ้านกันต่อดีกว่า
มาแล้ว
หากยอมเป็นคู่ใจจะเอาอะไรก็ว่ามา
ค่ะ
จะขี่ไม้กวาดไหมฮะ
พาบิ ไปด้วยกันมีประโยชน์เยอะนะ
ใช่ นอกจากขี่ไม้กวาดได้แล้วยังทำคิ้วคุณแอมแตกได้ด้วย
ไหนคะ
อยาก
แดงเชีย
รับแรงไปหน่อยนึงนะฮะเนี่ยคุณผู้ชม รับมาปุ๊กโอ้
อ่าแจกแจกค่ะ
เข้าตา
สปอนเซอร์แจกค่ะคิ้ว
นะฮะแอน
สปอนเซอร์
แตก
ตาซินแอนตาซิน
แจกแอนตาซินแจก
โอ้น่ารักนะ
น่ารักอ่ะ
ดี
น่ารักอ่ะ
จริงๆเนี่ยอย่างเงี้ยมันเป็นด้ามแข็งๆนะอาจจะเอาไปกวาดตรงที่มีน้ำหรือว่านอกบ้านที่เป็นพื้นคอนกรีตอะไรอย่างเงี้ย
ใบไม้ไง เนี่ยทำแล้วไปถวายวัดได้ปะ
เออได้ไหม
เออได้บุญด้วยเออบริเวณลานวัด
ไปกวาดบริเวณลานวัดไงแต่อย่ากวาดในกุฏิเลย
เออเดี๋ยวหลวง
เผื่อพื้นเป็นรอย
เดี๋ยวหลวงปู่เจ็บเท้านะคะ
แต่ตามจริงแล้วจริงๆแล้วเป็นพลาสติกเนี่ยมันดูดฝุ่นนะคุณถ้าถ้ากวาดดีๆเนี่ย
ใช่ไหม
อืม
มันจะมีแรงเขาเรียกว่าอะไรนะฮะไฟฟ้าสถิต
ต้องเสียบปลั๊กไหมคุณ
ต้องเสียบปลั๊กปะ
โนจะอยู่นะฮะ
เอางี้ดีกว่า
เดี๋ยวไล่ไปเรียนใหม่เลยเดี๋ยวเหอะ
ดี ไอ วาย เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ช่วง